สวัสดีครับเพื่อนๆครับ โดสวัสดีครับยัง
สวัสดีครับเพื่อนๆครับช่องโดโด้พาเที่ยวพอดูที่กินตะบาในช่องยูทูบ
ครับเช้าอันสดใส ผมยืนอยู่หน้าบ้านพักที่กุมภวาปีอุดรธานีนะครับ ครั้งนี้เราไม่ได้ไปพักที่บ้านใหญ่ที่บ้านดอนแก้ว เรามาอยู่ที่บ้านของ คุณน้าของครูตั๊กนะครับ พักกันอยู่ที่นี่2 คืนแล้วครับ วันนี้ก็จะเป็นวันที่เราจะ ย้ายสถานที่ ที่เราจะไปนะครับ ก่อนอื่นถ่ายให้ดูบรรยากาศของ บ้านพักนะ ตามสไตล์ของช่องโดโด้พาเที่ยวนะครับ ซึ่งก็ ชอบที่จะฝังตัวอยู่กับชุมชนนะครับ จะไม่ค่อยอยากที่จะ อยู่ตาม โรงแรมหรือรีสอร์ทอะไรเท่าไหร่ถ้าไม่จำเป็นนะฮะ พักตามบ้านญาติพักตามบ้าน FC บ้าง
ออกมาเถิดนะ
อย่าง คลิปก่อนหน้านี้ คอนเทนต์ก่อนหน้านี้ก็ที่น่านนะฮะก็ไปอยู่บ้านของคุณป้าจันทร นี่เราอยู่ที่บ้านเหล่าสีเสียดครับ ตำบลตูมใต้อำเภอกุมภวาปี จากเดิมที่เราเคยอยู่ที่บ้านดอนแก้วตัวนี้เป็นมิตรมากมาทัก นี่ฮะบรรยากาศ
มา
บ้าน เหล่าสีเสียด กุมภวาปีเหมือนกันนะครับ พี่โดโด้กลัวพี่โดโด้กลัวโดมานี่ โดวิ่งโดไปเดินไปเดินกลับไป โดกลัวอะไร กลัวหมา นะ วันนี้เรามี plan ที่จะออกเดินทางจาก ที่กุมภวาปีนะครับ มุ่งหน้าไปทางหนองคายไปจังหวัดบึงกาฬ จะเป็นทริปที่คุณตู่จะเป็นผู้นำท่องเที่ยวบ้างครับ นี่ครับเดี๋ยวเราเตรียม จัดกระเป๋า เก็บข้าวของขึ้นรถแล้วก็จะออกเดินทางกันแล้วครับ ครับ
ก็จะไม่ขยับ
ชาวคณะเรากำลังจะเริ่มออกเดินทางจากอุดรสวัสดีครับคุณ ครูตั๊ก
สวัสดีอากาศยามเช้าดีมากค่ะ
ครูตั๊กอะไรมาตากผ้าอะไรในรถเนี่ย
กำลังเก็บผ้า
ฮะจะเก็บผ้าอะไรเอาผ้ามาตากในรถเนี่ย
ตากผ้าก่อนค่ะอาจารย์
มีการตากผ้าในรถให้แดดส่อง เดี๋ยววันนี้ทริปนี้จะเป็นของลุงตู่นะลุงตู่จะพาไปไหน ให้ลุงตู่เป็น navigator ครับ แผนเราเดี๋ยวเราไปหา อาหารเช้าทานกันในตัวเมืองอุดรฮะ ดูชุดพระเอกที่นี่ นี่ พระเอกแต่งตัวพระเอกนั่งข้างหน้าเลยนะครับวันนี้นำทาง
รับรองพาหลง
ไม่มีทริปไหนไม่หลงค่ะอาจารย์
ไป ขึ้นรถอ๋อเดี๋ยวลาเจ้าของบ้านก่อน ลาเจ้าของบ้านก่อน แหมเดี๋ยวมาล่ำลาเจ้าของบ้าน
ค่ะอากาศกำลังดีเจ้าของบ้านซักผ้าแต่เช้า
นี่บรรยากาศ
หนูเลี้ยงน้องหมามันไม่หนาววันนี้ไม่หนาว
<laughs> เย็นสบายฮะ เนี่ย เห็นไหมเนี่ยเตรียมเอาเสื้อหนาวออกมาขนาดนั้นน่ะ
ไม่หนาวเลย ไม่หนาวเลยเที่ยวเสื้อหนาวมาฝากขนาดนั้น
เดินชมสวนหลังบ้านครับ ไปคุณล่ำลานภัสเรายังระยะทางอีกยาวไกล นี่ก็ปลูกต้นหอมเหรอฮะเนี่ยต้นหอม นี่ฮะอยู่ต่างจังหวัดก็สบายๆแบบนี้ งั้น ขอบพระคุณนภัสมากครับที่
ขอบคุณค่ะ
ได้
แล้ว
มา
เชิญวันหลังมาแวะอีกค่ะ
ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วป้าตั๊ก
เดี๋ยวให้ไม่ต้องปลุกนาลิเดี๋ยวค่อยตื่นแล้วค่อยโทรไป
นอนหลับสบายมากบ้านนี้
ไประหว่างทางไปครับไปครับขึ้นรถ ลุงตู่พาผมไปไหนครับ
เราจะไปถ้ำนาคาครับ
ถ้ำนาคา ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรแถวเนี้ย
แถวนี้ครับ
อำเภอเซกา
อยู่เข้าเขตของบึงกาฬแล้วครับบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬ เส้นทางไปบึงโขงหลง30 กิโลเมตรถึงบึงโขงหลง บ้านแพงบึงโขงหลง
แล้วเซกานี่ติดประเทศลาวเหรอฮะ
ไม่น่าติดนะครับเซกา
ใกล้ ใกล้ไหม
คุณตั๊กบอกว่าอะไรนะฮอดอะไรนะครับ ฮอดเซกา
ฮอดอำเภอไซกาแล้ว
ฮอดอำเภอไซกาแล้ว
ตกลงเซกาหรือไส้กา
เซกาฮอดอำเภอเซกา
ฮอดอำเภอเซกาแล้ว
อยู่ใกล้ๆกับสกลนะคะ
อีก30 กิโลครับ นี่เรา อยู่ที่เซกาแล้วใช่ไหมครับเนี่ย คุณยุ้ยนี่อะไรนะ
เซกานี่จะ
คุณยุ้ยลองอ่านซินี่คืออะไรวั
เซกากับวัดภาษาอีสาน
วัดไตรภูมิ
วัดไตรภูมิ
ดไตรภูมิเจดีย์สวยงามมาก นี่ครับเรากำลังจะไปบึงโขงหลงใช่ไหมครับ
เราตรงไปอย่างเดียว
ตรงอย่างเดียว
ลุงตู่เคยมาหรือยังเนี่ย
ผม ไม่เคยไป ถ้ำครับแต่เคยไปบ้านแพงกับ อะไรนะ
ที่คุณบอกว่ามาเสียค่าโทรศัพท์
ครับบ้านแพงบึง
ไหลกี่พันนะโทรศัพท์
6,000 7,000น่ะ
โทรจีบสาวเซกาเนี่ยนะ คุณยุ้ย
ใช่
เขาเคยให้ตังค์คุณยุ้ยมากที่สุดเท่าไหร่
ไม่เคยเลย
ว้าว
6,000 6,000ค่าโทรศัพท์ โทรหาสาว บึงโขงหลงเซกา
สาวเซกา สาวเซกา
ขอเช็คตา
นี่น่าพูดภาษาอีสานพูดภาษาลาวคล่องเลยนะ
อยากจะพูดโอ้ยอยากจะพูดแต่อีสาน
เอ็ม
เลยสาวอีสาน
ไม่รู้ไปเคยพูดมาตอนไหน
ใช่
ไปจีบสาวอีสาน
แมนบอล่ะแมนบอ
มันเนาะ วัตถุบัวบา
คนนครเด้อ
วัตุ
หมอบัวตัว
ค่อยคนนครเด้อ
ไม่ตดอ่ะ
กำลังมุ่งหน้าไปที่ ภูทอกครับ
เขามีเหมือนสมุนไพรขายเยอะแยะเลย
ใช่เป็นพวกไม้พวกอะไรอย่างเงี้ย
เข้ามาในบริเวณ
ของชาวบ้าน
สถานที่ท่องเที่ยวนะฮะภูทอก เข้าไหมเข้านี่ไหม
เข้า ไปข้างใน
เลี้ยวเข้านี่ใช่ไหมเนี่ย
เขามีที่จอดให้
ตรวจ
ในหลวงกับราชินีเสด็จบ่อย
วัดเจติยาคีรีวิหาร เข้าไปหรือว่าให้จอดตรงนี้
ในข้างในก็ได้คุณ ข้างในนู้นก็ได้ตรงรถตู้ก็ยังไปกันเลย
เขาบอกโบกเข้าไปเลยครับ
นี่ไงต้องให้อพ งบอก
เขาจะให้เราตรวจได้นี่
โควิด
มาผ่านด่านตรวจโควิดครับ
ครับตรงไปด้านหน้าเลย
วัดอุณหภูมิก่อน
ใส่หน้ากากอนามัย
มาเที่ยวที่นี่ก็
จะมีลานจอดรถอยู่ถ้าข้างในมันเต็มเขาก็จะบอกข้างนอกครับ
มีด่าน ตรวจวัดอุณหภูมิความปลอดภัยครับขอบคุณมากครับ
อุณหภูมิ
ครับ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยบอก ตลอดทางครับ นั่นแอบกินกล้วยพอจะขึ้นเขาแล้วแอบกินกล้วย
ระวังล้ม
อมด้วยนะไม่เคี้ยวด้วยนะ
เดี๋ยวเหอะลงมาอย่างหิวอ่ะ
คุณ ยุ้ยลิงแบบเขามีอมกล้วยไว้
เก็บไว้ที่กระพุ้งแก้ม
ที่แก้ม
ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเลยครับ
พอขึ้นเขาไปแล้วเอาไว้ แล้วยังไงได้ที่จอดรถเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็สรุปว่า จาก กุมภวาปี
ภาวะ
เราว่าจะไปถ้ำนาคาใช่ไหม ไม่ไหวศึกษาข้อมูลแล้วมันใช้เวลามากฮะ ประมาณ5 ชั่วโมง เดินขึ้นไปอะไรต่างๆ ก็เลยเปลี่ยนเป้าหมายฮะมาที่ภูทอกก่อนครับนี่ครับ วัดภูทอก เดี๋ยวก็ สถานที่ที่ จะขึ้นไป ก็คือบน
ยุ้ยขึ้นไง
ภูทอกนู่นฮะ
มาแล้วต้องขึ้น
แต่ว่าแปลกไหม คุณยุ้ยว่าไม่เป็นเทือกเขาเนาะเหมือนกับเป็นหินเป็นเขาโดดโดดเดี่ยวๆอ่ะ
ใช่มันเป็นเหมือนแบบ งอกย้อยไงเหมือนกับฉันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้
เออเพราะธรรมดาถ้าภูเขามันต้องมีเป็นเทือกเขามีตีเขา
ใช่แล้วเราก็เหมือนว่าลดระดับลดหลั่นลงไปแต่อันนี้ก็แบบ
อันนี้เหมือนกับเขาโดดเดี่ยวอยู่อ่ะเป็นเสาโดดเดี่ยวอยู่ อ่ะไปครับเดินไปดูกัน อันนี้สวยดีเขาทำน้ำตกใช่ไหม ทำน้ำตกอยู่ในบึงน้ำสีมรกต
น้ำสีมรกตด้วยนะลุงตู่
เขาทำสีหรือว่ามันสีมันเป็นอย่างนี้เองอ่ะ เขาใส่สีลงไปป่ะ
ผมว่ามันน่าจะเป็นธรรมชาติ
โอ้มีปลาด้วยมาดูนี่ มีปลาด้วย โอ้ปลา ดุกตัวใหญ่มากฮะ มาดูปลาตัวใหญ่จัง ปลาดุก ดูดิ ปลาดุก ปลาดุกตัวใหญ่มากเลยครับ
ใช่พูดน้ำนะ ให้เขาอีปลาเห็นไหม
ว่ามีทางเดินเข้าไปได้ด้วยนะฮะ นี่ดูปลา
แสดงว่ายังบ่แล้วเนาะ
เราไปสนามไง เราต้องให้ใส่แมสขึ้นทุกคน
นี่ครับทางขึ้นภูเขา นี่ไงตรงนี้ตีนเขานั่นเนี่ย มีห้อง ใช่ไหมเหมือนกับเขาสร้างหรือว่ามันเป็นตีนเขาจริงๆ นู่นเพราะมีต้นไม้ขึ้นอยู่บนหลังคา ข้อปฏิบัติก่อนขึ้นเขาอ๋อเขาทำประตูเฉยๆ ขาสั้นห้ามขึ้นโดยเด็ดขาด ขึ้นไหวไม่ไหวก็ลองเข้าไปดูบรรยากาศนะครับ
ชั้น5เลยครับ นี่ทำไมรังไว้จะขึ้นชั้น6แล้วครับเนี่ยอาม่าเนี่ย
<laughs>
ขอบคุณ
ไป
ครับชั้นสองก็พอนะ
ไป
สามก็ได้
เนี่ยชั้นหนึ่งแล้ว ชั้นหนึ่งยัง นี่ชั้นหนึ่ง มีเขามีลิงด้วย
เนี่ยมันเคาะเอาออกมาได้
มีขั้นบันได ลัดเลาะขึ้นไปให้ฮะ
ไม่ได้ไปจองเวรกับมา นิสัยไม่ดีบอก
คนเยอะครับ
ยังไม่ได้ขึ้นชั้นห้า มันไม่ได้ขึ้นไปถึงชั้นห้า
ใช่แต่ก็โทรศัพท์แล้วเดี๋ยวก็ลงมา
แต่มีคนเห็นว่าเดินลงมาแล้ว
ไกลครับอีกไกลนึงขึ้นไปเถอะ
วัดภูทอกภูเขาที่
โดดเดี่ยว เป็นที่ตั้งของวัดเจดีย์อ๋อคือวัดน่ะอยู่ข้างบน ข้างล่างนี่ไม่ใช่วัด เผื่อเพื่อนๆจะแคปหน้าจออ่านนะฮะ
โอ้โหอยู่ที่ไหนลูกรอ ก็หาหนูอยู่
อากาศเย็นสบายดีครับคนเยอะ
มารอตรงนี้นะ
เนี่ยมีศาลานั่ง จะนั่งศาลา
นี่คือจุดเริ่มต้นครับ เส้นทางที่จะต้องเดินขึ้นบนนู้น ตอนนี้เรายังอยู่แค่ชั้นแรกนะครับยังไม่ได้ไปไหนเลย นี่ก็เป็น ทางเดินที่เราจะเดินขึ้นเดินขึ้นเดินขึ้น นี่คือสะพานไม้ที่ชาวบ้าน สร้างขึ้น ป้ายติดไว้ว่าชั้น2แล้วครับ ยุ้ยเดินขึ้นไปแล้วชั้น2ก็ชั้น2ก็ยังเป็นวิว สะพานไม้เหมือนเดิมครับ มีช่างกำลังก่อสร้างอยู่ เจอทางแยก 200 เมตร กับ 220 เมตร ให้เลือก ก็ยังเป็นบันไดไม้อยู่นะครับ บันไดไม้ สร้างขึ้นใหม่ เมื่อ 23 พฤศจิกา 63 นี่เอง สดๆร้อนๆ แสดงว่าเมื่อก่อนนี้น่าจะ เป็น บันไดไม้ที่เก่าแก่ ชำรุดผุพัง เดี๋ยวเราจะไปต่อนะครับ
ตอนเช้า มาตอนนี้โอ้ ถ่ายรูปให้หน่อย ไม่มีจอง เราจะไปตรงนี้ใช่ไหมคะ
ตอนนี้เรายังอยู่ในชั้นที่2อยู่นะครับ เราเลือกมาทาง 220 เมตร เพราะว่าน่าจะที่พักมีที่พักเรื่อยๆ ด้านนู้นจะเป็นทาง2ขึ้นไปอีก200 เมตร เริ่มที่จะเห็น ความสวยงามของด้านภูเขาซึ่งเป็นหิน นี่คือเส้นทางที่เดินขึ้นมานะครับ8 มันจะหมดนะ
ภารกิจ รีบๆเดี๋ยวตก พอ
ฮะ
เอาจุดพีค
นี่คือบรรยากาศทางขึ้นทางลง
นั่งเล่นโทรศัพท์ โอ้แม่ขึ้นกับน้ำได้เท่าไหร่
ครับตรงนี้ก็เป็นอยู่ใน ชั้นที่6นะครับ เราได้ขึ้นมาเจอกับหลวงพ่อท่านต่างๆเยอะมากเลย พระอาจารย์เพ็ง พระอาจารย์มั่น พระอาจารย์บุญมา พระอาจารย์แหวน พระอาจารย์พรหมพระราชมุนีสามีรามาคุณปมาจารย์ โอ้หลวงพ่อเยอะมาก ใกล้ถึง จุดสุดยอดแล้วครับ
ได้ยินเสียงหอบไหมคะ
หอบแหกแหก
หอบ
กำลังจะขึ้นชั้น6กำลังขึ้นชั้น6กันครับ คุณยุ้ยขึ้นไปถึงแล้วชั้น6ชั้น6ครับ ติดป้ายว่าถ้ำพญานาค ชั้น6มีตู้เซฟ พระอาจารย์จวนกุลเชษโถ
ไม่ใช่กระโดด
เราเลาะขอบภูเขาไป มีทางเดินเป็น อิฐอย่างดี กำลังจะปีนอีกแล้ว มาอีหลอบเดิม เดี๋ยวขึ้นไปก่อน
ให้ตามเลยไหม
มาดิเดี๋ยวแป๊บ คุณยุ้ยก็ค่อยปีนขึ้นมา
ตอนนี้บริยานยานลงยาก ยานลงไปวูบไปเลย
เห็นไหมอยู่ของเรานี่เต็นท์จะบุก
ไพ่ก่อน เอา อย่างนะ
ก็เดี๋ยวไปดูจุดชมวิวทาง6อันนี้ขึ้นชั้น7เลย
นี่เราขึ้นเกินที่เราตั้งเป้าไว้แล้ว เมื่อกี้ค่ะตั้งเป้าไว้ที่ชั้น6ไม่ใช่เหรอ
อ่ะหลบทาง
ชั้น7เลยนะ เพราะว่ามันชี้เหมือนว่าเราต้องเดินไปตรงนี้ แต่ทางนี้ไหม
อยากขึ้นไปข้างบนกัน
แต่ว่าเราอยากเจอสะพานไม้เมื่อกี้พี่เขาบอกไม่เห็นไง ขึ้นไปถึงข้างบนเลยไม่เห็นเลย สงสัยต้องไปชั้น6เมื่อกี้ที่บอก ระวังด้วยนะคะ
นี่คือ ทางขึ้น ชั้น7ครับ ยุ้ยถามว่าข้างบนมีอะไรไหม
เพราะว่าเอิญ
ฝั่งขวาไอ้ฝั่ง
ตอนเมื่อกี้ที่เดินไป
หนูไปฝั่งนู้นมาไงก็เดินเนี่ยเลาะขึ้นไปแล้วรอบไปนู้นมันไม่มี
เมื่อกี้คนที่เขามาจากตรงนี้เขาก็บอกไม่มี
อ้าวเนี่ยเขาก็ไปมารอบนึงเขาก็บอกไม่มีหนูก็
ไม่มี ชั้น6ที่เอิญบอกอ่ะ
เราขึ้นไปถึงชั้น7ครับแต่ไม่มีอะไร ลงเดินกลับเหมือนเดิม
ผมก็ว่าเป็นข้างบนแหละแต่ผมทางหาไม่เจอ มันจะเป็นแบบ ทางเดินอย่างนี้แหละ
ไอ้นั่นฮะ บอกเอ้ยอยู่ดีด้วยคนเราที่เคยไปด้วย
ก็จะมองดูก็น่า
ขึ้นไปเด้อ ขึ้นไปใส่ มา
ขึ้นไปดูเผื่อเห็น
มาคนเดียวเหรอคะ มาคนเดียวเหรอคะ
พี่ยังไม่มา
จะเพิ่งขึ้นไปนะเดี๋ยวตกลงมา
รอพี่ก่อน
ตอนนี้เราเดินเลาะริมเขาเพื่อตามหาสะพานไม้กันครับซึ่งเมื่อกี้ขึ้นไปถึงชั้น7แล้ว ไม่สามารถหาสะพานไม้ได้ต้องลงมาใหม่ ก็เหงื่อแตกออกซิกๆนิดนึง คนหลังก็มีบ่นงุ้งงิ้งงิ้งหน่อยนึง
ไม่บ่นเลย ถ้าบอกว่ามันไม่ใช่แล้ว มันไม่น่าจะใช่
ครับ เดินเลาะริมเขามาเราก็จะเห็นวิว ด้านข้างมีหนองน้ำ
พี่ตู่เอาขาตั้งกล้องมาไหมคะ
เอามาครับ
โอเคเอามาเก็บโทรศัพท์
อันนี้เราเริ่มเห็นจุดชมวิวแล้วครับ เห็นสะพานไม้ตอนที่ขับรถเข้ามา เห็นสะพานไม้อยู่ข้างภูเขาเรามองขึ้นมาครับ มองไปเห็นลานจอดรถข้างล่างตอนนี้เรากำลังเดินเลาะไปดูนะครับ จะสวยงามตามท้องเรื่องเหมือนที่ เห็นหรือเปล่า
ขอรูปหน่อย แจ่มมากแจ่มมาก หันหน้ามาหันหน้ามา
โอ้โห
ในที่สุดเราก็มาถึง หลังจากที่วนอยู่ตั้งนาน
บรรยากาศรอบๆภูทอกนะครับ
พี่ตู่ไปยืนตรงนั้นเนี่ยสวยมากเลย
ตรงไหน
ครับเพื่อนๆครับลงมาละขึ้นรถละ
สวัสดีครับ
คุณตู่ ทำอะไร
เหนื่อยมาก
อะไรนะถือไปแล้ว <laughs> หมดใช่ไหม
หน้าเหี่ยวๆเลย
แบตเตอรี่หมด
แบตเบิร์ดครับ
แบตเบิร์ดแบต
เบิร์ดเราอยู่นี่เราต้องแบตเบิร์ด
อะไรนะ ทานเบิร์ด
GoPro แบตเบิร์ด
<laughs> เบิร์ดตอนไหนล่ะ
ก็ได้คลิปวิดีโอเล็กๆน้อยๆบนภูทอกครับเส้นทางหน่อยนึง มีพระหน่อยนึง วิวหน่อยนึง
อย่างละหน่อยนึง
นั่นไหน
อย่างละนิดอย่างละหน่อย
ให้เห็นคนข้างหลังหน่อยเป็นไงหน้าตายังสะเบยอยู่ไหมขึ้นเขากันมา
สบาย สเบยมากค่ะดูนะ
ยังสวยอยู่
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเรา
ยังงามอยู่
งั้นเดี๋ยวตอนนี้อยู่บนรถแล้วเรากำลังมุ่งหน้าพาไปไหนต่อคุณตู่
เราเข้าตัวเมืองบึงกาฬครับจังหวัดบึงกาฬ แต่ก็ยังไม่มีที่พักเราไปตายเอาดาบหน้า
ครับ งั้นเดี๋ยววันนี้ก็คงจะไป นอนกันในตัวจังหวัดบึงกาฬนะครับ เพื่อนๆครับเดี๋ยวดูเส้นทาง แล้วก็เดี๋ยวไปหาอะไรอร่อยอร่อยแถวๆบึงกาฬ รับประทานจะมีอะไรอร่อยก็เพื่อนๆติดตามคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ คงจะแค่นี้นะครับสำหรับภูทอก ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รถเยอะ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 